สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารถวันนี้ผมดูข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องลูกจ้างคนหนึ่งแม่จะตายแต่ปรากฏไปลางานกับหัวหน้างานนะครับบอกว่านะลาไม่ได้นะถ้าอยากจะลางานเพื่อไปดูแลแม่ดูใจก่อนตายต้องลาออกไปผมฟังแล้วเนี่ยครับนักข่าวหลายสำนักมาถามว่าการกระทำงนล่าวเนียผิดนะกฎหมายแรงงานหรือไม่ผมบอกทันทีเลยครับว่าฟันธงเลยว่าผิดครับ พราะพรบคุ้มครองแรงงานครับเนี่ยฉบับที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยครับพรบรคุ้มครองแรงงานสี่หนึ่งมาตรา34เขียนไว้ชัดแก้ไขเพิ่มเติมปี62นะลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจได้ไม่น้อยกว่าปีละ3วันทํางานได้ค่าจ้างด้วยแต่ถ้าจะลามากกว่านี้ก็ลาได้แต่ไม่ได้ค่าจ้างในกรณีที่มีความจําเป็นแม่จะตายนี่จาเป็นไหมครับตายแล้วไม่ให้ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะไม่ใช่งานแต่งนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แม่ของลูกจ้างจะตายหันหน้างานหรือนายจ้างเนี่ยก็ต้องไปอนุญาตในเขาลาไม่ต้องไปปฏิบัติตามขั้นตอนขั้นตอนอะไรหรอกครับไม่ต้องรออนุมุงอนุมัติไม่ต้องที่ผ่านมาศาลฎีกาเนี่ยก็เคยตัดสินคดีประเภทที่ว่าลาไปดูแลดูแลลูกป่วยแต่นั้นดูแลเป็นปีไอเป็นเดือนอนะันนั้นก็ถือว่าทิ้งงานอันนี้แค่วันของวันไม่ต้องต้องอนุญาตในเขาลา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมลาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีความเป็นคนไม่มีความเป็นมนุษย์ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะนะใครจะกล้าไปใช้บริการของคุณน่ะถ้าคุณโหดคุณเหี้มขาดความเมตตาอย่างเนี้นะแสดงว่าเ,วเห็นว่าสถานประกอบการคุณเนี่ยเห็นแต่ประโยชน์ไม่ได้คํานึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้นอกจากนี้การที่หัวหน้างานหรือนายจ้างเนี่ยบอกว่านะถ้าไปร่วมถ้าไปดูแลแม่นะ หรือแม่ตายแล้วเนี่ยไปงานศพเนี่ยให้ลาออกไปาก,การกระทําในเก่าวคือการบอกเลิกสัญญาจ้างดังนั้นเมื่อหลอกบอกเลิกสัญญาจ้างโดยไม่มีเหตุอันสมควรไม่มีเหตุนเนี่ยก็ต้องชดใช้นะต้องชดใช้จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานมาตรา118และถือเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยพี่น้องครับลูกจ้างนะครับมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับไม่ใช่กฎหมายคุ้มครอง,นา,ง,งน,น,นายจ้างดังนั้นนายจ้าง ต้องคำนึงถึงสิทธิแรงงานและคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ศักดิก์สรีความนมนุษย์นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ